ว่าเท่าไหร่เขาเขากินผู้เดียวมูไม่ได้กินมันบ่ได้
แบ่งกัน
เขาต้องแบ่ง
เอาได้ยกมือขึ้นยกมือขึ้น อ่ามาที่ไทยกันเนาะ
ห้าหก แล้วยินตอนนี้เจ้าเท่าไหร่ก็ สี่ล้านห้า พอดีเพิ่นเติมให้อีกล้านห้าเป็นหกล้าน แล้วก็เติมให้เจ้านำของคนนะ สองล้านกับเพิ่นสิลงวงประตูกับบ้านให้ แต่ว่าเพิ่นแหละ น่าจะเดือนหน้าเพราะว่าเพิ่นยังสิเมื่อตั้งงานนั่นก่อน เมื่อตั้งหลักเมื่อพักผ่อนก่อน ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็หาซื้อ ขนมไปแจกให้เด็กน้อยอยู่บ้านน้องคูน แล้วก็เอาปูนไปลง ซาวซอก ตะปูก็คือเครื่องของทุกอย่างที่ว่าเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็เทพื้นก็ สำเร็จในภายภายในมื้อนี้นะเอาเครื่องของลงเรียบร้อยแล้วก็แม่ลินเพิ่นก็ สิเดินทางเมื่อเมืองสิโปนเพราะว่าเพิ่นก็ฟ้าวเวียกอะนะ มีเสียงเพลงก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาขนมก่อน ซื้อแล้วแต่ซอยกล่องน้อยนะสามแก๊สแก๊สหนึ่งมีหกสิบ หกสิบกล่อง แล้วก็ขนมไข่ แบบอันซื้อมาแจกอยู่บ้านเมื่อวานนี้แหละ กับปูน หลายอย่างอะไรพวก
เราเย็นเอาไปพายใจเนี่ย
เครื่องของ
สี่สิบพันจ่ายสี่สิบพัน
โอ้โดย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 สี่สิบพันอันนี้เป็นของเขาเขาเป็นของเขาเด้อเก็บไว้ต่างหาก
มันแปดหมื่นก็บอกเออ
สี่หมื่น
เออ
เอาพอโหเนาะ
จ่าย เงินบีรถ
ไปนำหลังเขาแหละเขามาจอดให้
ทางนั้นนี่แหละยากสุดนี่
ยาได้เขาต้องเขาจะเออเขาต้องค่อยๆขี่
คันเขาขุดหน่อยหนึ่งมันก็ได้แหละคันขุดหน่อยหนึ่งแต่เขาบ่ยอมขุด
เออ
ต้องพุทธานที่ลง
เออ
เนื้อคนเบื้องซ้ายนะ
เอาขุดมันมีอันไม้อันเนี่ยว่าว่าสิลงไปเอาออก มันมีไม้นะสมปอง
ใส่
ไม้น้อยๆนะ
โอ้ยเป็นอะไรไม่
น้อย
เออ
โอ้มันนี่ก็จะมาแต่เช้าได้ผมว่า
อืมคนเด็กน้อยมาหลังถา เอาถา
ถ้าขนมแล้วแม่นนึกนึกบอกไว้เมื่อวานนี้ว่าใช่ขนมมื้อนี้
กลับบ้านเลย เอามาแล้วมันขนมเฮาหน้า
แล้วรถนี้ก็ได้เลย
เด็กเขา
ยามันเพิ่งขึ้นอยู่
เขาล้างโนน้ำมัน
นี่วะ
จอดจอดเอาลงนี่เด่นนะปูนเมื่อเนาะ
เมียกับผัวมัน เอาปูนน้องนี่เลย
เออจะมาคอย
ว่าเขาเจ้าล่อมาเองคุณเอานมหมกนมไม้มาละเขาเตรียมให้ไปเรียบร้อยหมด
บ่มาน้อยๆมื้อนี้
ฮะ
บ่เห็น
มาเดี๋ยวครูมาเดี๋ยว
ไม่ได้มาก
เอาเจ้าเดี๋ยว
สบายดี น้อยไปใช้บัดนี้น้อยกับน้อยแล้วบัดนี้ผัวก็น้อยเมียก็น้อย
แม่
น้อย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 ผู้ชายไปใช้บัดนี้ เห็นแตอนน้อยผู้หญิง ไปเรียกใช้
เก็บอยู่บ้าน
เออจะมาพอดีบัดนี้ โอ้ กระจายมีในรถ
อ้าวนั่น
ในรถนี่
มาแล้วมาสลองแล้วแบบ
แม่ไปใช้เลยลอย
ไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้ทันมาเนาะไปแต่เช้าปะ ไปแต่เช้าบ่เราไปแต่เช้าปะหรือหากันไป ไปแต่เช้า
เช้า
โอ้ เดี๋ยวนี้ก็สิแล้วแล้วนี่ ปูพื้น อีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่ง สีมังเขียวก็ยังเครื่องสอบ ปกติจะใช้สีแดงแต่ว่า แดงแล้วมันเบิด ก็เลยเอาหมเขียวมาใส่จนนั้นก็แล้วแล้วนี่ เทพื้นเทยังเรียบร้อย ห้องน้ำกับมื้อนั้นก็ ทุบทิ่มแล้วก็มาเฮ็ดใหม่บัดนี้ เพราะว่าเขาเฮ็ดขี้ลายโพดอัดก็ได้อัดก็บ่ได้เพิดก็บ่ได้ก็เลยมาทุบทิ่มแล้วก็แปลงใหม่เฮ็ดใหม่ ก็เสียงบไปอีกสี่ล้านให้สร้างนะเขาเขาบ่ว่าหยังดอกเขาตั้งเต็มใจซอยแต่ว่าคือแม่ลินเพิ่นให้ปูกะโหลนะ ปูกะโหลเรียบร้อยแล้วก็ โบกใหม่ เพิ่นเลยให้คนละสองล้านเป็นสี่ล้าน ปกติก็ ให้บ่ให้บ่ให้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าแม่ลินก็ซอยอยู่เพิ่นหลายอยู่แล้ว แต่ว่า แม่ลินคันว่าบ่ให้ก็คือบ่สะดวกนะต้องต้องให้ คนละที่ซอยลาวนะซอยหนึ่งหนึ่งเพิ่นก็ต้องให้ เดี๋ยวมื้อนี้ก็แล้วแล้วหลังนี้ ก็คือทุกอย่างก็เฮาก็ซื้ออุปกรณ์ทุกอย่าง ครบ หมดแล้วมีแต่บอกให้สร้างเขาเฮ็ด ไปมือสองมือก็แล้วแล้วแต่แม่ลินเพิ่นก็พาเมื่อในมื้อนี้
แม่จัดการให้เด้อ
โดยบ่เป็นหยัง
โอ้หน่อไม้ลายมีแต่น้องงามเนาะ
โดย
สบายดี
สบายดี
ปันปันปัน
<laughs> ไปหาอยู่ไสนี่
ปันเลย
หาอยู่ป่า
โอ้งามมาเลย แบบนี้บ่ไปหาขายแต่ละมื้อนะ
เอามัดผมแล้วมันจะบ่เจ็บหัว
โดย
หลายเนาะ
โดย
ขนม ไม่ใช่ปลาขนมเลยนะ แม่ก็จะเอาขนมลงมาจะหน่อย นี่
กินแน่กินแน่ กินแน่กินแน่
ให้บ่าว
อ่ะ
โอ้ย
คือเอ็นพ่อในกระดาษ
พอสมปองว่าสิเอาหน่อไม้นี่
นี่
โดย
ไปจะพูดจะได้
ก็งามแล้ว
หากาเชแห่งงาน
อะไร เออ มันจะออกมาเลย
ในทุ่งในทุ่งหรือว่าในเก็ตโฟมนะพอสมปองสิใส่
เออนี่โฟม
เรียวกระดาษนะบาทเลย
เอาแล้วมันจะหามขึ้นได้ป่ะ บ่ต้องใช้ถุงเราเขาจะไฟโฟมเลย
ยาสูบ บ่ กระดาษนะเรียว
เออ ฮะ
บ่มันล่างมันกระดาษทำไม
แม่นถ้าว่าบ่ต้องล้างบ่ต้องหยังก็ได้ปกติ
อ้าวโบราณก็ได้เขาจะเห็นเองเนาะ
แม่น
มันกระดาษ
บ่
บ่ต้องออกบ่ต้องหยัง
เออใส่กระตาแล้วไปเทใส่พุ่นเลย
มัน
เออบ่ต้องล่างก็ได้เทใส่เลย
แจกขนมให้น้องๆอีก ขนมแล้วก็นม
ใจเย็นๆเอายาไปหมดทุกคนแบบนี้
ครับ
อ่ะ
โอ
ไปลูกไป้อันนี้ลูกของ
หนกกระแทนี่อ๋อใส่กระป๋องแปลก
สาวผู้ไทยสาวผู้ไทยสาวผู้ไทย เอาไปแล้วไปลูกไปแจกพุ่นไม่ต้องมายืนใจไม่ใช่เลยให้กองเครื่องมาได้นะลูก ปันกันกิน
เงินปังกิน
ปันกันกินนะลูกปันกันกินเพราะว่าก็เลยลูกเอาไปหมดแล้วคนอื่นไม่ได้กิน เอาไป แจกของแจกของกลับบ้านแล้วแจกของ ไป อันได้แล้วบ่เอาเด้อลูกเด้อไว้คนอื่นกินน้ำเด้อ
ได้แล้วก็ต้องมาอีกเด้อ
เออกินบ่ลูกต้องปั่นคนอื่นกินน้ำแน่
เออเพื่อนผู้มาที่หลังมันก็ท่านได้ได้
เออเราเขาไม่ได้กินต้องปั่นกันลูก
แบ่งกัน
แบ่งกันกินแบ่งกันกินลูก
อืม
ว่า คนไหนได้แล้วก็ออกไปลูกเพราะว่า เอาได้แล้วก็ไปเล่นแถวได้ไหมยังพูดเล่นแถวได้แล้วจะบอก เอาไปได้แล้วก็เล่นแถวไหมลูก อุ้ยอันนี้เลยยังนึงเอาไปเอาลูกไป ไปลูกแซ่บบ่ลูกขนมแซ่บบ่แซ่บบ่บ่ เออเดี๋ยวเอาเดี๋ยวลูกเด้อ
เดี๋ยวมานี่คนงาม
มันตัวว่ามันเกี่ยวมานี่
นี่มันแก้วมานี่
อืม
มาไป
ไป
เอาเผาไปเอาไปเผา นี่ส่วนไอ้นี่ส่วน เราจะได้ประมาณเป็นหลัง มันอยู่ที่น้องไป เราแค่สามคนแล้วเนาะ
ผู้ใด
น้องเพื่อนเลยสบายดี
นี่เด้ นี่เด้สบายดี
เออนี่ได้มาดิดิ อ่าไม่ไหนยังมา
นี่เรื่อยครับคนนั้นนะครับลูกสาวน้องสาวสามคนสี่คน
บอสนี่ได้มาพูดหนึ่งดิ
มันหาเขาทำไม
อ่ะท่านไม่ไหน เอาไปน้องเจ้า อ๋อ
มาเอามาเอา
อันผู้ใดเออผู้ใดได้ระเบิดเลยเด้อ
อันชบขนมไว้ดีเด้อเก็บไว้ดีเด้ออย่าพิมพ์ตะสายเด้อมันเปื้อนเฮิร์นเด้อ
นี่
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวมือ ปันกันกินลูกเด้อเด้อหลายคนผู้ใดได้แล้วก็พอเด้อลูกเด้อ คนคนลูกเอา
ไปไปว่าได้ละไป
ได้แล้ว
แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้หมดแล้วบอก บักลาได้บอก
ผู้ใดบ้านได้เอามาผู้ใดบ้านได้
ว่าเท่าไหร่เขาเขากินผู้เดียวมูไม่ได้กินมันก็ได้ เขาต้องแบ่งกันเขาต้องหักกันกันกันกิน
เข้ามาเร็วพอได้บ้านได้เข้ามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงมา ใจให้ลูก เอาไป ไป ไป เก็บมากินรู้ที่มันระวังลูก อ่ามีฝาแฝดมาถูกฝาแฝด
ใช่ฝาแฝด
ฝาแฝด
เอาแม่นทั้งหมด
เออฝาแฝด
เออ
ฝาแฝด เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเด้อ
ว่าจะชื่อคือกัน แม่คือหูเบิดเนาะ
ว่าเว้ยคือตำรวจตำรวจตำรวจได้อยู่
จะซื้อมาบ่
ลูกของคนทางหลังนี่ ใช้ยาวใช้ยาวใช้ยาว ไป โลกกันมาปุระ
เอานมให้
ได้ได้
แม่ เอาขนมให้ไอ้สาง
ไปให้
แล้วแล้วให้แล้ว
ให้แล้วบ่
ให้แล้ว
ให้แล้วเราของกินนม
เลย
พอเราเอานมสดจะมีอะไรจะกิน เอาจับคายแบบนี้เลย
ลงมามันตัดเลย
มันกินนมสด
นี่เจสร้างนะยังไม่ได้ให้สร้างอัน
เอาให้ไปแล้วเอาให้ไปแล้ว
ผู้นี้
เอาให้พวกเราไป
ผู้นี้ไปไม่ได้
เอานมสดได้แล้วนะ
สร้างเนี่ย
เอานมไปแล้วมีแห้ง
ดี ดีกัน
สบายดีล่ะ โอ้อยากกินนกบ่ได้แหละ ข้างๆกับขนมเออสบายดีบ่นี่เป็นแล้วบ่นี่ โอ้สบายดี ขนมน้ำแล้วก็แล้วแต่ซอยน้ำ
ขนมมาดูเด้อ
ลูกมาก็ไม่กินที่บอก เอาลูกอ่ะนะ
ไปเยอะๆไปย่างไปย่างย่าง
มาด้วยมาด้วยตัวเดียวพอละไปพอ
หอม หอม
แบ่งกันแบ่งคนละก้อนสองก้อนเลย
แม่นั่นลอยหางใหม่
หอมหอมเอาไปอาบน้ำเลยเอาบนครอบครัว
คนละก้อนคนละก้อน
ครอบครัว หอมหอมเอาไปบนครอบครัวไปไปอีหลาไป
นี่นี่กระทาใช่ไหม
เอาบนครอบครัว เอาอีหลาเอาบนครอบครัว
เอานั่นคือเห็นวะ
ลูกไผ่อันนี้ลูกอาเพงอาไปลูกอาเพง บนครอบครัวจบข่าว อันนี้เหลือผู้นี้เราครอบครัวหนึ่งเนาะแต่คนละพอแล้วพอวาง
เดี๋ยวให้ให้ให้น้องหน่อยน้ำให้น้องหน่อยน้ำ
จะเพียเอาครอบครัว อาจจะข่าวเอาผู้นี้ได้แล้วมันครอบครัวเดียวกันตัว มันครอบครัวเดียวกันวะแม่แม่เออเอาเออคนครอบครัวหนึ่งให้คนหนึ่งลูกคนครอบครัวหนึ่งคนหนึ่งเอาสาวน้อยเอาสาวน้อยเลยสาวน้อย
เอาไปซะหน่อย
ลากหัวจะได้หอม
บ่บลังบลังกับใส่ปลาได้จะน้ำปลามันสิติดกิน
ขนมหลักสวยอันนี้มันแจกกันสบู่ อยากอาบน้ำหอมหอม หอมอยากล้างเลย มาละ เออเออได้ละอันนั้นก็ได้ละ อันเออนั่งลูกมาละเออมาละอืมมันแนวกินในลูกมันอือหอมเออทางนี้เอาไปให้ครอบครัวเจ้าเด้อให้ครอบครัวเลยอาบน้ำเด้อเด้อลูกอาบน้ำซาผมเด้อเด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้น่ะอันเอาขนมมันมันมัน มัน มันนี่ ไปใส่ละขนม
นี่รถกำลังรถ
อันลูกเอาขนมมาแล้วไปประตูแล้วไง ประตูเราความสบายอยู่
โดยโดย
ไอ้บ้าเหียนบ้าเหียน
มาพี่ก็ได้ละ โดย
โทรให้อันนั่นนั่นเอาน็อตอันขันประตูไว้นั่นเนี่ย
โดยโดยโดย
กล้องหนึ่งอ่ะ
นมใช่เอานะ
พี่น้องมาแพ็คเอาเถอะ เราจุบลงกันช่วยจ้าครับ
เราชูเลยนะโดย
พอตู้เพิ่น
เนี่ยมันโต๊ะไปไหนเนี่ยมาดง
แมนแมนเดียวกันพวกนี้พวกมาขายปลาวันนั้นเด้จื้อดิ
น้องอันนี้ตาแพงแห่ง
แมนตาแพงเนี่ยจะคือแบบว่าจะคือคนเราลุ่มเนาะ
แบบว่ามีแต่ยิ้มแล้วก็เฮ็ดเวียกกระดุอีก ตาแพงบ่ได้ดื้อ
แล้วก็มีความกล้าเอาปลาเอาไปขายยืนให้
แม่น
เพื่อนหลังนี้นะพอตู้อันพอตู้เจ้าเพิ่นนั่นเป็นอัมพาต
มีสามคนเลยเนาะ
แมน
ยืมโทรศัพท์
ปลามาตะบานเมื่อวานนี้ว่าจะมากินอยู่พี่สุดท้ายบ่ได้กินแล้วก็เลยให้แม่น้องลอยกิน พอเดือนเพิ่นซื้อมาสี่แสน ปรากฏ
เออเอาขึ้นรถเลย
ตอนนี้แจกขนมขนมแจกสบู่และตะซอยยังเรียบร้อย
เอาอย่างก่อน
ไอ้ น็อตขันบานประตูนี่บานพับไหม
อาจจะเบ้าเองพอใครเบ้าคนนั้นมาเข้าใจ
เอาอายเลยไปหายังน่ะหน่อไม้บ่
สบายดีเด้อ
มันยังน้ำบ่
แม่น
ปอไปหิวตลอดมื้อหนึงจักเทื่อ
หากระเทียเดียว้
โอ โดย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 
ก็เด้อ
โดยโดยโดย ไปหิวนำมา
โอ้
โอ้ลูกแมลิน
เจ้าจะไปเก็บที่หยังเจ้ากับเมื่อยเมื่อยที่จะไปเก็บที่หยัง โอ้ เดี๋ยวให้แม่ พอเอ้ยพอมาเอาดูพอน้องไม้เอ้ย
บ่ว่าลูกชายไปเถากัน
มาเป็นน้องไม้เจ้าหัน เออเอา
เอากระเป๋า
ยัง
ถุงมาส่งแล้วได้ถุงมาส่งแล้วได้
ส่งเรา
บ่เอาหมดเลยละ
เอากระเป๋าเลยบ่
เอาทักกระเป๋าเลยได้
เอาใส่กระเป๋าแล้ว อืม
เขาใส่
ของฉันนั่นแหละ
นั่นเลย <laughs> โอ้
ขาดแล้ว
ค่ะซื้อชาวพันธุ์นี่เราบ่ซื้อได้กระเป๋าเอ้ยเราบ่ขาย
แม่นแล้วบ่นะ
เอางั้น
แล้วขาย
แม่น เอามา เฮ็ดหินแม่นบ่
จ้าคน
อิหยัง ส่งเพิ่นคืน
อืมเอาเอาให้เพิ่นคืน
บ่ฮู้จักเพิ่นใด
ธงแซดธงยังเขาเอิ้นธงแซด
เจ้าบอกเอาเอา
เรากินแซดกินยังนี่
แม่นบ่
เปิดรอย
บ่แม่นย่านนั้นคือ เฮ็ดบ่เราใส่อยู่นี่ โดดเลย แม่นอีหลี
บอกแล้วทงแสบทงแสบบ่เชื่อ
เขาเคยมาก
นี่ แสบเกี่ยวมาก
หิวยังว่าเรื่องคน ส่วนใหญ่มันคนคนเก็บออกเจ้าคนนั้นคนเมียน
ให้ครั้งที่สองแล้วบัดนี้
มาเบิ่งเนี่ยคนนึงคือพอเบิ่งแล้ว ขึ้นรถก็ขึ้นรถซื่อๆแล้ว สำคัญมันหัวออกเอาออกแล้วต้อง คิดแล้วเอาแนวเต็งคนละคนนั้นไปแบบ มันตุ้มหมดละ
เดียวอันเดียวโบราณ
แล้ว เอานี่แต่
เอาโอ้ย
มันได้มันได้แล้ว
มันได้แล้ว เลย ไม่ได้แล้วสิโกงนั่นนี่
เอากลับบ้านแล้วจะได้บอกนะ
กลับปะเลยได้บัดนี้
เมื่อปลาแล้วเด้อเด้อ
แต่เฮาเฮาเฮาน่ะยังสิได้ลงมาดุๆอยู่เฮาน่ะ
ไปก่อนนะไปนี่เด้อ
เออเพิ่นสิมามาอยู่เพิ่นสิมาอยู่ข้างขาดเดี๋ยวเอาเสื้อผ้า
แม่น
เอาไว้รถก่อน
เฮ้ย ละ
มาตลาดผู้ที่บ่ได้ดิทั้งหลังกันดิทั้งหลังกันดิ
ไปวันได้
เออเออ
ได้แล้วไป ได้แล้วพ่อได้แล้วพ่อ ไปวันได้เนี่ยเอาแล้วมา
สินค้าพี่ก็สิเริ่มให้
ไปวันได้ได้แล้ว
เมื่อไหร่จะได้โน่นคุณจังเห็นกันได้แบบ เขากลับไปที่ห้องน้ำของเจ้าแล้วของเจ้าได้มีห้องน้ำ มีห้องน้ำ
ยังเพิ่นยังสิโบกอีก โบกแล้วก็เทพื้นอีก
เจ้า
เฮ็ดเฮ็ดงามกว่าเก่า
แต่พอจะเราจะบอกจะบอกทางกันอันปูนมาแล้วว่าปูน
พวกเจ้านะ
ยัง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 
พอมันมาแบบนี้แหละ
เออขึ้นมาก็ช่วงนั้นทาง
พวกคนบอกกล้าเนี่ย
เอาสิเป็นยัง บอกบอกสร้างเอาเพราะว่าสร้างเดียวกัน
นี่ขยะก็หักแพงกันพวกเจ้าเอ้ย
แม่ขอบังแยง
ได้แล้วพ่อได้แล้วไป
นี่
ได้แล้วพ่อ ไปวันได้
อึด
มื่นเศร้าคนไปห้องคนไทยคน
เออไปบายบายมาให้เลย ไปขึ้นรถจะไปจะได้เขาให้แล้วเขาก็ให้ใช่ไหม เออจะได้ให้ทำได้อ่าบายบาย เออโชคดีโชคดี เออจะได้เขาให้เป่าให้คาดไม้บักน้อยๆแล้วก็คนม้วนไป
ฮะพาไป
เขารู้จัก
เออ เออขอบใจนะจูสินะ
ไม่น้อยเสียดาย
น้องๆสิให้เลย
ไป
ให้ให้นำ
เออไม่นั่นอย่าง
เออเฝ้าเด้อ เพราะว่าอันเพิ่นอุตส่าห์เอาไว้เฮาเฮาก็อยากอันบ่อยากกันนั่นนะเข้าใจบ่ อย่างนี้ข้าวกับเบิ่งเงินเขาก็ได้มันใบอย่างนี้เป็นใบแสน
ใบแสน
แน่นอนอย่าเฝ้า สบายเพิ่นเลย แม่
อยู่นู่นนี่คือมันเนี่ย
นี่ใบแสนอย่าเฝ้าเด้อ
คนใดก็แม่ชื่อนั่นคนละว่า
ผู้ใด
นู่นเนี่ย
เนี่ยเอาลูกให้ก็ได้เอาลูกให้ก็ได้ อันทานไม่เจ้านะ
ร้านประตูนะบ่แม่
เออบ่ เจ้าได้ก็เลยบ่อยากบ่อยากเบิ่งเอาให้ค่าหน่อไม้กันเด้อเพราะว่าเขาบ่ม่วนใจ อ่ะสโลสเล่เอาบอกว่าค่าหน่อไม้กันเด้อเด้อ บาย
บายเยอะบายเยอะ
ถ่ายรูปเลยขอถ่ายรูปบัตรนึงกันสิ
ใช่แล้วนะ
โอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเอาเลยเอาเอาซะนะ
บาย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 
เอาได้ยกมือขึ้นยกมือขึ้น อ่ามาที่ไทยกันเอา
ดีเด้อ
เอาได้ยกมือขึ้นยกมือขึ้น อ่า มาที่ไทยกันเอา
เอาโชคดีเด้อโชคดีเด้อ บ่ไปเอาปูนก็บ่กล้า เพราะบ่กล้าผมก็เลยเอาเอาซีซ่าไปบอกสร้างซะบอกสร้างแล้วจัดการเลย
สร้างเขาไปเอาเอง
เออ
ตัวสร้างสร้างคนเดียวกัน มันก็
เอาให้ได้ดิบ่แม่นนะเออ เออผู้เพิ่นมาแม่ ทันทีนี้น้อยใจ
ไปหาหน่อไม้อยู่เมืองลาว
โอ้ย สบายดี โอ้กลับบ้านเลยเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ยกลับบ้านแหละ
ใส่ส่งใส่ส่งเออ มาบ่กล้าบ่แก้บ่แก้เอาเพิ่นหมดเลย
ให้เราแบ่งเด้อแบ่งกับอัน แม่นั่นน่ะแม่เต้งหั่น
แม่ทำไมแม่
ไม่เต็งก็ให้แล้ว
ให้แล้วบ่โอ้ให้แล้ว
เด้อเด้อเสียงหลัง
โดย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 
ไปละ
ยาจะรัดนี่ทำไม
น้อยบอก โอ้ยเอามาให้
มีแนวฝากให้แม่ น้ำไม้นี่แหละ
เอาน้ำเฮ็ดเฮ็ดน้ำเฮียบ่
เปิดตระดาวไอ้
โอ้ย
แม่น่าให้
น้ำเฮียบ่คือเหี่ยว
น้ำเฮียน้ำเฮีย กลับบ้านเลยเด้อบัดนี้
เลย
มันนี่ก็ที่โดนเติบวันนี้นะคนเราไล่ตีคนน่ะคันได้มาคันเราได้มา
สบายดี <laughs> สามสิกินบัดนี้
มันเหี่ยวว่าคือเป็นน้ำเมื่อกี้นี้
น้ำน้ำน้
ตกใจเลยว่ามันเหี่ยวจังเลย เออเอาไว้เดี๋ยวเขาจะกลับบ้านแล้ว
ไปไป
ดูแลเด้อ อัน ให้ร่ำรวย ให้ร่ำให้รวยบอให้สุขภาพแข็งแรงก็พอ อย่า อย่าเรื่องเลย
น้องนั่นมึงไรน้องนั่น
แล้วเขาจะเอาปูนมาส่งเด้อ แต่ว่าเขาบอกสร้างบ้านนั่นเครื่องมือของเขานะ
นั่นเด้อ
เรือแล้วเขาก็กลับคือไม่พวกเจ้าคือเก่าเข้าใจบ่
กับบัดนี้เครื่องคองนะสมมุติว่าทางนั้นบ่พอแล้วก็เอาอยู่พี่แหละคันอยู่นี่บ่พอไปเอาอยู่พุ่น ไปเอานำกันแบบโยนให้กันมันจึงแล้วไว
มันหมดแล้วบ่พอแล้วบ่พอจะไปเอาคนมาลงให้เด้อเขาจะจัดการเด้อ
แล้วเอาเบอร์เฮาไว้อยู่เมื่อกี้นี่นะ
เราเบอร์ไว้เป็นเรียบร้อยมาละเออเออนี่อย่างก็คนก็ติดต่อไปแต่เขาบ่พอเออแต่ว่าเจ้าบ้านเขาจะมาส่งแล้วก็พวกเจ้าเอาลงกับแบ่งกันเออ
เอาลงให้นี่ก้อนก็ได้เพราะว่าไว้ผลมันไม่ของไว้มันติดตากฝน
เออเอาไว้นี่แล้วมัน
เดี๋ยวให้สร้างเขาเข็นไปเอา
เออเขาเขามากกันเองเออ
เอารถขึ้นเอาอันล้อโย่ขึ้นรถเราไป
ยังนะ
น้ำเหมือนกันเด้อ
บ่มันต้องไปเปลี่ยน
ได้น้ำ
ไปทางเขาแล้วเปลี่ยนได้เยอะ
เด้อ
โอ้
เด้อยินดี
อาบตลอดอยู่พี่แหละ
มีมีแต่เปลี่ยนเอาบีเขาใส่เองก็ได้
ฮะ
ต้องหักแพงกัน
เปลี่ยนเปลี่ยนล้อคือเปลี่ยนบี
บีบีบี
เอาบีไปเปลี่ยน
แมน
บ่อยู่
จะน้องเขาแวะไปเปลี่ยน
ไปทางเขาแล้วเปลี่ยนได้เยอะมาก ถามประกันนั่นล่ะ
โดยโดย
ใจใจ
สบายดี
ไป
เอาเด้อไปก่อนเด้อ
เพราะว่าไปก่อนเด้อลูกเด้อ
เอาเด้อไปก่อนเด้อ
ก็แบ่งกันไปเด้อก็ปันกันกินนะลูกเด้อเรื่องไปเรื่องเดี๋ยวแล้วจะมาที่หลัง แล้วบ่น้ำปลาน้ำกันก็
เออเรื่องน้ำเรื่องน้ำปลา
จ่ายเงินให้ช่างก่อน หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก แล้วเงินตัวนี้เจ้าเท่าไหร่ก็ สี่ล้านห้า พอดีเพิ่นเติมให้อีกล้านห้าเป็นหกล้าน แล้วก็เติมให้เจ้านำของคนนะ สองล้านกับเพิ่นสิลงวงประตูกับบ้านให้ แต่ว่าเพิ่นแหละ น่าจะเดือนหน้าเพราะว่าเพิ่นยังสิมาตั้งงานนั่นก่อน เมื่อตั้งหลักเมื่อพักผ่อนก่อน
ขอบใจขอบใจขอบใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอบใจมียังกันโทรหาเด้อเพิ่นมีเบอร์เขาเด้อ
นี่แหละเขาเลยเรียบร้อย
โอ้โดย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 งามเลยวันนี้ ทุบออกเลยนะประกอบใหม่ <laughs> เพราะว่าเขาเฮ็ดขี้ลายโพดนะมัน อัดบ่ได้เปิดบ่ได้ โอ้คักเลยบัดนี้
เอาเนาะ
คักคักคัก เพิ่นกลับมาพุ่นแล้วพากันมาแลกเงินอีก ไปเดินมาจ่าย
ยังยังอยู่ที่ก้อทางเทิงอีกเลย
โดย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  เชื่อใจสร้างอยู่ไอ้ยังก็พักไว้น้ำสร้างแหละก็มียังก็โทรหา
จ้าจ้า
ก็มียังเขาก็คิดลงมาอีก
โอ้มันโบกมันก็งามมาแล้ว
ไป แม่น มีกลับก่อนนะเด้อ
เออเอาเข้าใจเข้าใจ
โอเค โอเคโอเค พี่เด้อพี่เด้อ ตอนนี้พวกเรามาฮอดอัน สวนแล้วบ้านสวนแล้วแม่ลินเพิ่นก็เมื่อพุ่นแล้ว เฮาเฮาก็บ่กล้าแบบขอบ อัน สั่งหยังหลายแบบว่าคันเฮาสั่งเฮาลาแบบหลายอย่างเว้าจนแบบว่าข้อยน่ะเป็นคนใจอ่อนคันขอบนิดนึงแล้วน้ำตามันสิตกมันสิอยากให้นะ เพิ่นก็เมื่อพุ่นพ่อสมปองพ่อหุงแม่ลิน แม่ลินก็ มาแบบว่าเฮาสนิทกับเพิ่นอยู่นำเพิ่นดน จนส่ำกับแม่เฮาเองนั่นแหละ คันมาแล้วก็ดีใจแต่ว่าเพิ่นกลับไปก็คือแบบคิดฮอดนะ แถวนั้นกกม่วง แต่บ่ฮู้ว่ามีหมากหรือบ่ อันนี้ก็เอาเครื่องของนี่ เอาเครื่องของ <coughs> เอาเครื่องของนี่มาลงนี่ มาลง ไว้ใน ในเฮือนนี่แหละพวกอันอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็พวกจักรพวกอิหยังที่ว่ามันมีมูลค่าเราก็เก็บมาไว้เก็บอยู่บ้าน เมื่อกี้นี้ก็ เข้าไปจ่ายเงินค่าสร้างหั่น บ่อยากติด ก็คือจ่ายเบิดแล้ว เพิ่นเฮ็ดหยังบ่ทันแล้วแต่ว่าเราก็สิจ่ายก่อนหมดเลยเพราะว่าเราก็ มันอยู่ไกลแน่นะ คันกลับไปกลับมา ทุเรียนผ่านไปหนึ่งเดือน เริ่มงามแล้วนี่ ทุเรียน บักม่วงที่เราปลูกไว้ นี่ครับบักม่วงคือกัน ว่าสิบุกเบิกแต่ว่ายัง มันยังหลายอย่างนะ ห้องน้ำนี่หากะ มุงกระเบื้อง ตัวแผ่นหนึ่งมันตัวมันตกมันเหี่ยนั่นแล้วแล้วแล้วก็ สิให้ช่างมาเบิ่งสิก็เอาเอาอีกห้องหนึ่งนะเฮ็ดเป็นสองห้องเลย ยามเวลามาหลายคน แล้วก็สิลงได้ พอน้ำก็เจาะเรียบร้อย บานตัวนี้เข้าหลักแล้วก็ มันซื้อบานใหม่มาใส่ อันนี้ก็แบบมามาเฮ็ดเวียกหลายบ่อนนะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เลยบ่มีเวลาเฮ็ดของเราเอง ไว้มื้อหน้าจึงได้เฮ็ดของเราเอง มักไม้ หน่อไม้เท่านี้จนบ่เหลือเลย <laughs> เขาขุดจนก่อจากล่มพุ่นแหละ พวกเขาเจ้าเท่านี้เขาเจ้าขี้ลัก ฮ้อนหลายมื้อนี้เหงื่อแตกเลย มื้อเช้านี้ตกตกแทบทุกมื้อเลยเดือนปลายแล้วฝนตกมื้อนี้ก็มื้อวันที่หนึ่งเลย ก็ยังตกอยู่เรื่อยๆเอาสิเอารถมาล้างก่อนแล้วก็สิมาบ้านพุ่นแหละรถก็จอดไว้อยู่เกียงลีนส่วนเฮาขี่รถจักรเมื่อพุ่นเพอรถจักรไปเกียงลีน สำเร็จเสร็จสิ้นบัดนี้ก็คอยเบิ่งคลิปเข้าป่าเข้าดงบัดนี้ก็สิบ่ดนดอกสิถ่ายเข้าป่าเข้าดงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคือเก่า แต่ว่าช่วงนี้ก็คือแบบว่าแม่ลินมาเฮาก็ต้องเฮ็ดเวียกเพิ่นให้แล้ว เพิ่นได้บุญเฮาก็ได้บุญคือกันเพิ่นมีความสุขเฮาก็มีความสุขคือกันนะ เพิ่นแบบว่าคือแต่ละมื้อบ่ได้เครียดเด้บ่ได้เครียดบ่ได้ซีเรียสหยังอยู่นำแม่ลินก็ม่วนอยู่นำลาวนะเป็นคนแบบว่าสบายๆเอาใจลูกๆทุกคนแบบว่า มีแต่ส่งรอยยิ้มต่อให้กันเฮ็ดเวียกก็บ่ได้เมื่อยแบบว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ นั่งๆนอนๆบางเทื่อก็จับนั่นจับนี่บ่ได้เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดตลอดต่อเนื่องนะส่วนหลายแม่นเฮาเฮาให้คนอื่นเฮ็ดเฮาจ้างคนอื่นเฮ็ดแต่ว่าเขาบ่เป็นแล้วเฮา <coughs> เฮาสอน คันเขาเฮ็ดบ่ไหวแล้วเฮาซอยแบบนี้นะ เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับ อี พี นี้ก็บ่มีหยังหลายก่อนอื่นก็ต้องขอบใจพ่อแม่พี่น้อง หมดหมดทุกคนที่ว่าอันช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจ ทีมงานของพวกเราโดยมาตลอดและก็พิเศษก็ขอบใจทุกคนที่ว่า เบิ่งคลิปแบบบ่คมบ่ข้ามโฆษณาให้พวกเรามีรายได้ที่จะต่อยอด ที่จะเติมเต็มในการออกคลิปในครั้งต่อไปสำหรับ อี พี นี้ขอไปก่อนพี่น้องบาย